เพื่อนอีกคนอยู่ไหนมาช่วยฮิวที
นี่นะฮะคุณผู้ชม <laughs> บั๊กเหี้ยอะไรเนี่ย
ว่าฆาตกรคือคนที่สามนะ
ใช่เนี่ย เฮ้ยก๊อตก๊อตก๊อตอ่ะดูต่อดิ <laughs> ไปไหนต่อ ดูทางให้กูดี
มันมันสุดแมปแล้วสุดแมปแล้วตรงตรงมึงอยู่อ่ะ
เอาเหรอ แล้วไปทางไหนต่อประตู
ประตูอยู่ตรงนั้นเปล่าวะ
อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> กูเจอบั๊กอะไรของกู ก๊อตขานออกได้ไหมขานออก ออกแล้วบอกทางให้กู
ไม่ต้องเกมไม่ต้องห่วงเกมเออกูวิ่งหาทางออกก่อน กูโคตรไกลอ่ะเดี๋ยวกูออกจากกูนั่งมึงไปเกมไม่ต้องห่วง
ไกด์
พื้นที่นี้กูเอาอยู่เกมกูเอาอยู่
กูเจอบั๊ก <laughs> บั๊กที่เฮี้ยมาก ก๊อตแล้วมึงบอกมุมกล้องให้กูด้วยนะถ้ามึงออกแล้ว
ได้ได้ได้
แม่งโคตรกระตุกพอถ่าย แต่ไม่เป็นไรเราจะถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ทางออกอยู่ไหนวะ
<laughs> ก็ ออกแล้วดูทางให้กูที โอ้โห ดูนะฮะ โอ้โห ทำไมกูไปห้อยฆาตกรอย่างนั้นล่ะนะ
เพื่อนทางออกไม่เจอ
ขอให้ก๊อตอย่าเห็นมุมกล้องกูนะ ถ้าก๊อตเห็นมุมกล้องกูนี่ชิบหายแล้ว
กูกำลังไปทางออกเพื่อน
ทำไมกู <laughs> กู กู กูปวดหัวกับบั๊กนี้มากก๊อต
เกมรู้จักคำว่าถอยหลังไหม
ก๊อตมันตีกูแล้ว
จริงเลยลาก่อนเกม
ใช่ เพราะอีกามันบิน
เกมกูออกแล้วเกมกูจะไปรู้มึงให้
ใช่ ก๊อตกู
รอจากกู้รอจากกาวรอจากกาวนี่รอจากกาว
กูรู้สึกกูอยาก กูอยากพูดกับ ผู้พัฒนาเกมมากๆว่าช่วยทำให้มันดีๆหน่อย
ดิ้นไปเลยเกมดิ้นไปเลยดิ้นดิ้นไปเลยเผื่อ
เฮ้ย เฮ้ยน่า น่าจะได้แล้ว น่าจะได้แล้ว ได้ปะวะ เฮ้ย น่าจะ น่า น่า น่าจะหายบั๊กแล้ว น่าจะหายบั๊กแล้ว มั้งนะ
มึงเห็นเห็นแมปปะล่ะเห็นเดินเดินตรงปะล่ะ
เห็นเดินตรง เห็นอยู่ เห็นดิ้นได้แล้วเนี่ย เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว หลุดแล้วเว้ย กูหลุด กูหลุดจากบ้า
ขวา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 เออวิ่งตรงวิ่งตรงตรงยาวตรงยาวตรงตรง
นขวา ขวาขวาขวาวิ่งตรง ตรง แตะ แตะ ตรง แตะตรงตะดุมตุ่มตรง
ตรงตรงตรงหน้าหลังหลังเห็นนะตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงไป
ตรงไปตรงไป
ก๊อตกู
อ้อมอ้อมอ้อมหินก้อนนี้แล้วก็ตรงไปเลยตรงยาวๆ
อ๋อ เห็นแล้ว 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 เย้
วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อนวิ่ง
เย้ เย้ เออ เออ
ฮิวเองก่อนฮิวเองก่อน
เอ อ ฮิวตัวเอง The fuck บักนี่โคตรเลยนะฮะ โอ้ กูลงช่องกูแน่นอน
บล็อกแห่งความหมด
แล้วเดี๋ยวมึงคอยดูเลย เออ เออ
ไม่ออก ผมรูปมาดูดิเกม
ได้ก๊อตเดี๋ยวกูส่งเป็นวิดีโอเลย กูเลยได้แต้มน้อยเลย บ๊ายบายครับ